สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้เราจะมา random นะคะ มาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณกับเขานะคะ ประมาณไหนนะ ประมาณไหนนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีสำหรับคนที่ เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาดูกันเนาะ ขอดูความรักของคุณก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะ ไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความแตกต่างกันในเรื่องของศาสนานะคะ วัฒนธรรมประเพณีก็ได้นะคะ นกมองว่า เป็นความสัมพันธ์ทางไกลก็ได้นะคะนะ ต้องเดินทางนะคะ ถึงจะได้มาเจอกันเนาะ คือแบบอยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือว่า คุณกับเขาน่าจะเป็น คนที่ทำงานนะ ที่จะต้องเดินทางหรือว่าชอบการเดินทางก็ได้นะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ มีคนที่แบบมีตัวเลือกนะคะ มีทางเลือกอยู่นะ คุณก็อาจจะยังมีตัวเลือกอื่น เขาก็อาจจะยังมีตัวเลือกอื่นๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ยังไม่ได้ชัดเจนเนาะ หรือบางท่านบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไปๆกลับๆก็ได้นะ มาดูซิ ขอดูไพ่2เหรียญอีก1ใบนะคะ King of Wands มีพลังงานของคนที่มีเสน่ห์ มีตัวเลือกจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังไม่ชัดเจนนะคะ คุณคบคุณดิวอยู่กับคนทางไกลได้นะคะ แล้วก็ ไพ่8ถ้วยเนาะ อาจจะมีคนที่ไม่ได้แบบ คาดหวังในเรื่องของความรักแล้วก็ได้นะคะ ฝั่งเขาหรือว่าฝั่งคุณนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้เคยถอยห่างกันไปนะคะ แล้วก็กลับมาคุยกันอีกก็ได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันนะว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะคะ ขอดูพลังงานฝั่งเขาหน่อย ไพ่10ดาบ ความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณนะคะ คือนกมองว่าคนคนนี้จริงๆเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนเข้ามารุมมาตุ้มเขานะคะ มีคนที่เข้ามาสนใจเขาอยู่ตลอดเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าถามว่า รู้สึกอย่างไรนะคะ เหมือนคุณไป ทำให้เขารู้สึกกับความรักนะคะ เขาอาจจะเคยเจ็บเคยพังเคยเสียใจกับความรักมาก็จริงนะคะ แต่ตัวคุณน่ะก็ไปทำให้เขาแบบ อยากที่จะมีความรักนะคะ เนาะ หรือว่าแบบ คือสนใจในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งอะนะ ก็คือแบบเนี่ยผู้หญิงนะยื่นมือมาที่ดอกไม้ดอกนี้นะคะ เหมือนกับว่าเริ่มที่จะมีความหวังนะคะ เริ่มที่จะสนใจในเรื่องของความรักนะ แล้ว ตัวเขาเองเนี่ย ถ้าเขามี อดีตนะคะ ที่มันแบบ พังที่มันเจ็บในเรื่องของความรักมาแบบหนักๆเลยนะ ตอนนี้ก็เหมือนกับเขาก็ เนี่ยเขาก็รู้สึกแบบ อยากที่จะลองอยากที่จะรักนะคะ เขาก็ไม่กลัวนะคะนะ มาดูซิขยายเพิ่มนะคะ เขารู้สึกยังไงคะพลังงานฝั่งเขาเนี่ย High Priestess เขารู้สึกว่าคุณก็ยังเป็นอะไรที่แบบดู ลึกลับนะคะ คุณยังดูแบบ ต้องเรียนรู้คุณอีกเยอะอะเขายังไม่ได้สัมผัสคุณไม่ได้รู้จักคุณดีพอขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าถามว่ารู้สึกยังไง เขาก็มองว่าคุณน่ะน่าค้นหานะคะ คุณดูลึกลับนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกของคุณที่แบบบางทีก็ ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกันนะ คาดเดายากนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับคนทางไกลนะคะ ไพ่สองไม้นะ หรือว่าเจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสารนะคะ นกมองว่า ความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาค่อนข้างสนใจคุณมากนะคะ สนใจคุณนะ แม้ว่าเขาจะมีคนเข้าหาเยอะก็ตาม เขารู้สึกว่าคุณน่ะโดดเด่นนะ คุณมีเสน่ห์นะคะ คุณน่าดึงดูดใจ แล้วก็เขาก็รู้แหละว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบ ก็น่าจะมีสิทธิ์เลือกนะคะ อยู่ในจุดที่แบบ เลือกได้นะคะ ใครก็แบบสนใจคุณ ใครก็ชอบคุณ อยากเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ซึ่งเขาก็รู้สึกว่า ชื่นชมคุณนะคะ ในสายตาเขา เขาก็มองคุณดีนะ แล้วเขารู้สึกอย่างไรคะ มีพลังงานของชาววันศุกร์ ชาววันจันทร์นะคะ ชาววันเสาร์นะ พฤษภนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวราศีพิจิก เขารู้สึกอย่างไร นกมองว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาไม่ได้ปิดกั้นนะ เขาไม่ได้ปิดกั้นนะคะ แล้วก็ เขาอย่างที่นกบอกอะว่าตัวเขาเองอะดูสนใจนะคะ สนใจในความรักครั้งนี้ คือคุณอาจจะทำให้เขาอยากที่จะรักนะคะ อยากที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ในชีวิตเขาอะนะ เขาเป็นคนที่ชัดเจนในตัวเองมากๆนะคะ ขึ้นไพ่ Justice นะ ทำงานเกี่ยวกับกฎหมายนะคะ รักษาความยุติธรรม ความถูกต้องนะคะ บัญชีก็ได้ หรือทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจเนาะ แล้วก็อยู่ในองค์กรใหญ่ๆก็ได้เหมือนกันนะ เขารู้สึกอย่างไร ขอดูไพ่เด็กดาบนะคะ บางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ คือเนี่ยตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบมีกำแพงสูงจริงๆนะคะ เพราะว่าด้วย ที่ผ่านมานะคะ ด้วยอดีตที่เขาแบบเจออะไรมาเยอะนะคะ ผ่านอะไรมาก็กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนาะ ก็เจ็บมาเยอะอะไรประมาณนั้นเลยนะ แต่ทีนี้นะคะ คุณก็น่าจะทำให้เขาอะ อยากเปิดใจนะคะ อยากที่จะให้โอกาสตัวเองที่จะมีความรักอะไรประมาณเนี้ย Emperor เนาะ เป็นพลังงานของคนที่แบบ ดูเงียบๆ นิ่งๆ นะคะ ดูคลิปลุกนะ ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ มีความเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนเก่ง มีความสามารถนะ เจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ หรือเป็น นักการเมืองก็ได้นะ นกมองว่าเขาเป็นคนที่ดูแบบ อาจจะไม่ค่อยโรแมนติกไหมนะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบ นิ่งๆอ่ะ นิ่งมากเลยอ่ะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจใครง่ายๆนะ คนคนนี้ คือเขาอาจจะคุยแหละ แต่แบบ ถ้าคนที่จะเข้าถึงเขาจริงๆอ่ะ ก็คือยากนะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่า สนใจคนอื่นยากอ่ะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่คนเดียวมานานนะคะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ย อยู่คนเดียวมานานนะคะ เก็บหัวใจเอาไว้นะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ โสดมานาน หรือว่าเขาไม่เคยใจอ่อนที่จะรักใครรู้สึก กับใครจริงๆจังๆ หรือไม่คิดที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ แต่ไพ่เนี่ยขึ้นมานะคะ The Star เนี่ย เป็นพลังงานของ ความหวัง ความหวังนะคะ ความหวังในเรื่องของความรักนะคะ เขาคุณนะคะ อาจจะทำให้เขาเนี่ยนะคะ กลับมามีความหวังในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ คุณอาจจะคุยกับคนเด่นคนดังนะคะ คนมีชื่อเสียงนะ คนที่แบบโดดเด่นมีเสน่ห์ก็ได้นะคะ หรือตัวคุณเองนะ เขารู้สึกสบายใจนะคะ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เขารู้สึกถึงความเบาสบาย แล้วเขาก็มีความหวัง เขากลับมามีความหวัง ในความรักอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็เป็นพลังงานที่แบบ เขาดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะ ชีวิตของเขาจากที่ดูแบบแห้งแล้งนะคะ แห้งแล้งแล้วก็แบบเนี่ย นิ่งๆเนาะ ชีวิตแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไร้ชีวิตชีวานะคะ เนี่ย ไม่ได้อ่อนโยนหรือไม่ได้ที่จะมีใจ ไม่ได้ที่จะแบบเปิดใจให้กับใคร ไม่ได้ที่จะสนใจใครแบบจริงๆจังๆอะ แต่พอมาเจอคุณอะนะ คุณเข้าถึงเขานะคะ คุณเปิดใจเขานะคะ ขอดู action ของเขาแล้วกันเนาะ action ของเขาเป็นยังไงคะ เด็กถือถ้วยนะคะ ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เด็กถือเหรียญ ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ นกมองว่า action ของเขาเนี่ย อะไรนะ <laughs> ก็คือ เขาจะ เขาอยากมีคุณในชีวิตอะนกมองว่าตัวเขาเองเขาก็มีความสุขมากๆนะคะที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขาคุณอาจจะมีความแตกต่างกันแหละนะคะ แตกต่างกันมากๆเนาะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาตินะคะคนคนนี้เขาก็แบบ อยากที่จะเรียนรู้คุณอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเติบโตนะคะสิ่งที่เขาจะทำก็คือ การที่จะแบบเรียนรู้นะเรียนรู้ที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตเนาะนกเห็นถึงการที่เขาแบบว่า อยากมีคุณเป็นคนพิเศษนะคะอยากที่จะมีคอมมิตเมนต์นะคะอยากที่จะคบหากับคุณนะคะอยากมีคุณอยู่ในชีวิตของเขานั่นเองนะคุณอาจจะเป็นรักต่างวัยได้นะคะด้วยพลังงานไพ่6ถ้วยเนาะ ก็คือความสุขอะ ไพ่3ถ้วยนะ สิ่งที่เขาจะทำก็คือ เป็นการมาเจอกันก็ได้หรือใช้เวลาดีๆร่วมกันนะคะหรือพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ เพราะว่าแล้วแต่บางท่านบางคนนะคะในระดับความสัมพันธ์ก็จะไม่เท่ากันเนาะ นกมองว่าคนคนนี้ เขาไม่สามารถที่จะแบบ ปฏิเสธหัวใจตัวเองได้อะเขาต้องยอมรับอะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณอะนะคะ เนี่ยเขาต้องยอมรับว่า คุณเป็นคนที่มีผลต่อใจเขาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนกมองว่าเขาคงต้อง ปฏิเสธนะคะความสัมพันธ์อื่นๆนะคะตัวเลือกอื่นๆออกไปนะเพื่อที่จะแบบ โฟกัสที่คุณนะคะให้ความชัดเจนนะคะให้สถานะนะคะหรือว่าคือ มาโฟกัสที่ความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะเพราะว่าตัวคุณเองอ่ะได้ไพ่ The Empress นะคะนกมองว่า คุณก็คงเป็นคนที่แบบใช่ที่สุดแล้วแหละนะคะในความรู้สึกของเขาในใจเขานะคะเขาก็คงอยากจะทำอะไรที่แบบ พิเศษนะคะทำอะไรที่ทำให้คุณรับรู้ได้เนาะว่าคุณสำคัญแค่ไหนนะคะเขารักคุณนะคะเขาอยากมีคุณเป็นคู่ชีวิตนะคะ นกมองว่าเริ่มจากการกระทำคำพูดต่างๆนะคะที่เขาจะทำให้คุณได้เห็นนะเขาไม่สามารถปฏิเสธหัวใจตัวเองได้นะคะบางท่านบางคนเกี่ยวข้องกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ถึงเวลาแล้วแหละนะที่คนคนนี้เขาจะ ออกจากถ้ำนะคะหรือแบบ ออกจากความโสดสักทีนะคะเพื่อที่จะแบบ มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะเพื่อที่จะวางแผน ในเรื่องของการสร้างครอบครัวนะคะนะไพ่10เหรียญนะ เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ พลังงานก็คือ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นและเป็นไปได้นะ มาดูเพิ่มเติมนะคะไพ่อยากบอกอยากแนะนำหรือไพ่จะ สื่อสารอะไรให้กับเพื่อนๆนะคะ คิงเหรียญนะคนคนนี้เป็นความรักที่มั่นคงให้กับคุณได้นะคะนะ เขาจะเป็นความรักที่ทำให้คุณรู้สึกสบายใจปลอดภัยนะคะเป็นความรักที่แบบ อบอุ่นหัวใจอะนะแม้ว่าคุณจะไกลกันแม้ว่าคุณจะมีความแตกต่างกันคุณทั้งคู่ก็จะแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงต่อกันนะคะแล้วก็รู้สึกสบายใจที่มีกันและกันอยู่แบบนี้นะคะเนาะ ไพ่ก็บอกว่า ยังไงคู่กันแล้วนะคะก็คงต้องคู่กันอะนะคู่กันแล้วไม่แคล้วกันประมาณนั้นคือแบบ คุณทั้งคู่เกิดมาเพื่อคู่กันนะคะเนาะไพ่สองถ้วย เขาก็รักคุณคุณก็รักเขานะคะคุณทั้งคู่จะเป็นความรักที่ อบอุ่นหัวใจให้แก่กันและกันว้าวไพ่ขึ้นมา The Lovers อีกใบหนึ่งนะคะนกมองว่า สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณทั้งคู่น่าจะมีพลังงานของเนื้อคู่นะ เป็นพลังงานที่แบบไม่สามารถที่จะต้านทาน ความรู้สึกของตัวเองได้นะคะ นะด้วยพลังงานเนื้อคู่เนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะความรักครั้งนี้นะยังไงก็ต้องยอมรับนะคะว่าถึงเวลาแล้วนะที่ได้เจอเนื้อคู่นะคะแม้ว่าจะแบบ ไกลกันแตกต่างกันแค่ไหนรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้รู้สึกว่า มันยากอยากปฏิเสธไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้นะบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้นะ เป็น ใน เรื่องของโชคชะตานะคะนะทำให้คุณและเขาได้มาเจอกันเนาะเพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมแบบกับคนคนนี้นะคะทำไมถึงรู้สึกพิเศษนะคะทำไมถึงรู้สึกแบบ มีแรงดึงดูดต่อกันสูงนะคะไม่สามารถที่จะต้านทานความรู้สึกของตัวเองได้นะคะก็เพราะว่าเป็นเนื้อคู่กันนั่นเองนะคะ นะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะใครสนใจนะคะที่อยากจะดูเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะทุกๆการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็การสนับสนุนให้กับช่องของเรานะคะเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย